หลังจากที่ 3 เดือนก่อนนะคะ ตอนอยู่ไทยคิดว่าเจ้าของท้องแล้ว ท้องลมนะคะหญิงๆ รอบนี้ประจำเดือนขาดอีกแล้วค่ะ ซื้อมาตรวจอีกจ้า รอบนี้ชัดเจนนะจ๊ะหญิงๆ 2 ขีดเต็มๆค่ะพี่น้อง บ่มีสิทธิ์จ่อยแล้วนะคะ พักโครงการไดเอทไว้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง โอปป้ากลับมาจากเฮ็ดงานนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งปฏิกิริยาจ้า
응? 아, 싫어, 안 봐.
왜?
왜? 어, 좋아.
음.
오.
<laughs> อาการแบบนี้นะคะ บ่ฮู้ว่าดีใจหรือเสียใจนะจ๊ะ แต่ว่าที่ฮู้ๆคือเขินกล้องค่ะพี่น้อง ลูกพระธาตุแม่นบ่จ้าหญิงๆนี่ หลังจากที่ไปขอพระธาตุมานะคะ กลับมาเกาหลีบ่ทันได้ถึง 3 เดือนเลยจ้า น้องมาแล้วค่ะทุกคน
오, เก่งมาก
โกหกอะไร
아이고, 잘했어. 잘했어.
아유, 어떡해.
어?
어떡해, 이거 진짜야.
그럼 어떡해?
그럼.
그럼 어떡
โอปป้าก็คือไปบ่เป็นแล้วนะจ๊ะตอนนี้ หลบกล้องเล่นกับหมาอย่างเดียวค่ะหญิงๆ ฉันก็เลยบอกว่าให้ไปบอกแม่ย่านะจ๊ะ นางก็ว่าบอกมื้อนี้เลยบ่ว่าซั่น ฉันก็เลยว่าเออ ไปบอกมื้อนี้ล่ะ บอกเลย ก็โอเคจ้า เตรียมตัวนะคะ ไปบอกแม่ย่ากันจ้าหญิงๆ ระหว่างที่กำลังสิย่างไปหาแม่ย่าเด้อจ้าพี่น้อง เฮาก็สิย่างผ่านสวนผักเฮานะคะ ผักกวางตุ้งนะคะ ที่เพิ่งย้ายกล้าไปหมาดๆจ้า ใหญ่โตไวมากทุกคน แต่ว่าแมงกินนะคะ บอกโอปป้านะคะ เอายามาพ่นแล้วเรียบร้อยจ้า ซอยบ่ได้นะคะ เพราะว่าแมงกินหลายแฮงค่ะ แล้วเราก็จะเดินผ่านผักชี ผักชีลาวของเราด้วยนะคะ มาฮอดจ้า นี่ต้นข้าวที่ปลูกไว้มื้อนั้นนะคะ ก็ใหญ่แล้ว แม่ย่าอารมณ์บ่ดีจ้าทุกคน มาฮอดก็แวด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 ใส่เลยนะจ้าหญิงๆ เพิ่นก็พาย่างมาเบิ่งผักไทยค่ะ เพิ่นว่าผักไทยใหญ่แล้ว ยามใดสิย้ายกล้า ว่าซั่นพี่น้อง สิให้ฉันนำเฮ็ดอยู่ซุอย่างนั่นบ่ ว่าซั่นพี่น้อง ข้อยบอกแล้วตั๋วว่าให้หว่านเอา
이거 물 잘 주면 다 빠져. 물을 충분히 주라고. 그리고 이것도 봐, 이렇게 빠지잖아. 그럼 이거를 얼른 심어서 정리를 해야지. 예, 나는 쪼그리고 앉아서 하는 거 못해. 그리고 밭이 그렇게 좁아서 난 앉아서 하는 거 도저히 못.
ฤกษ์ยามบ่ค่อยดีปานใดนะจ๊ะ มื้อนี้แม่ย่าอารมณ์เสียค่ะ ฉันคิดว่า โอ๊ย โอปป้ามึงอย่าฟ้าวบอกแม่มึงเด้อ ว่าซั่น บัดสุดท้ายค่ะผัวฉัน
막 그리고 임신한 것 같은데요.
누가?
응.
얘가?
네. 응.
얘가?
응.
너 병원 갔는데 어떻게 할 거야?
บอกไปแล้วเรียบร้อยจ้า ซ่างบ่หาโอกาสบอกเหมาะๆกว่านี้แหน่เนาะ โอ๊ย หัวจะปวดกับสามีเหลือเกิน เดี๋ยว HARU มาต่อคลิปหน้าเด้อจ้า ว่าแม่ย่าฮู้แล้วลาวว่าจั่งใดค่ะพี่น้อง